มาจุดตะเกียงกันครับผม เป็นแบบแมนนวล <laughs> นี่นะครับทุกคนตะเกียงที่เราได้เสร็จแล้วมันก็ปรับตรงนี้ได้เลย แรงเกินตกใจ สว่างเดี๋ยวอันนี้แล้วผมก็ มาค่อยๆประกอบเข้ากับนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมวกของเขา เราก็ใส่หมวกแบบนี้ได้เลย พอใส่หมวกเสร็จปุ๊บก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็มีเจ้าอันนี้อุปกรณ์เสริมแล้วเราก็ ใส่เดี๋ยวเราก็จะได้ตะเกียงสำเร็จแล้วครับผมเราก็ใช้เอ่อเราก็มีแสงสว่างสำหรับใช้ค่ำคืนนี้นั่นเองครับทุกคน และตอนนี้เราก็ได้ตะเกียงสำหรับให้แสงสว่างนะครับทุกคนมันก็จะมาประดับกับเอ่ออุปกรณ์แขวนตะเกียงของเรานะครับทุกคนและบรรยากาศให้ดู โอ้ บรรยากาศสำหรับวันนี้นะครับทุกคน